กรมชลประทานหน่วยงานสำคัญที่บริหารจัดการน้ำให้เพียงพอต่อความต้องการของพี่น้องประชาชนและเกษตรกรนะคะ วันนี้ก็มีความรู้มาในรูปแบบของซิทคอมที่สนุกด้วย แล้วก็บันเทิงบันเทิงนะคะ ที่สำคัญความรู้ได้ไปเต็มๆ วันนี้จะสนุกแค่ไหนไปชมด้วยตัวคุณผู้ชมเองเลยค่ะ
ลุง ทำไมสภาพเป็นอย่างนั้นอะลุง
อ๋อ ตะกี้ลุงเผลอนะครับ <laughs> แล้วนี่มาย่าอย่างกันครับ
พวกหนูมาสำรวจพื้นที่ที่จะจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำชลประทานนะคะ <laughs> ไหนๆก็บังเอิญเจอคุณลุงแล้วแต่ว่าจะถามอะไรนิดหน่อยคุณลุงไหวไหมคะ
อ๋อได้ถามได้เลยครับ
คืออยากรู้ว่าที่หมู่บ้านเราเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการใช้น้ำอะไรบ้างไหมคะคุณลุง
มันก็บ่ค่อยดีนะ จะมีน้ำใจก็เฉพาะเวลาฝนตกแต่อันน่ะ และไอ้คลองส่งน้ำเนี่ยเวลามันปล่อยน้ำมานะมันก็ไปบ่ทั่วถึง มันก็ได้เฉพาะพื้นที่อ่ะ ที่อยู่ตามต้นน้ำนะ ส่วนไอ้ปลายน้ำเนี่ยมันเตี้ยมก็มีน้ำใจเลยนะ อ๋อ แล้วล่าสุดเนี่ยมีเรื่องมีปัญหาตัว พื้นที่ของไอ้ลุงอ้ายอ่ะที่อยู่ตามปลายน้ำปูนน่ะ มันมามีน้ำโฮดพักมาตั้งหลายอาทิตย์แล้วนะ มันจึงมาจมมาโวยวายกับลุงแม่หัก ลุงก็บ่ฮู้จะช่วยมันอย่างใดอ่ะ แล้วไอ้การจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำเนี่ยมันจะช่วยได้แต่ก่อ
ช่วยได้สิครับลุง เพราะถ้าเราจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำนะครับ มันจะทำให้เราสามารถวางแผนแล้วก็ส่งน้ำให้ทั่วถึงชาวบ้านได้มากขึ้นครับ
ดี แล้วเรื่อง
เรื่องอื่นเอาไว้ทีหลังดีกว่าครับ ตอนนี้ผมแนะนำให้ลุงไปอาบน้ำก่อนดีกว่า แล้วค่อยไปเจอกันที่หอประชุมของชุมชนนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าทุกอย่างให้ฟังเลยครับ
โอเค อันเดียว ไปปะกันที่หอประชุมเลยเนาะ
เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้เรามาจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำชลประทานกันนะคะ
ครับผมซึ่งกลุ่มผู้ใช้น้ำชลประทานนะครับผมจะเป็นองค์กรผู้ใช้น้ำชลประทานแบบไม่เป็นนิติบุคคลครับที่เป็นหน่วยเล็กที่สุดจะมีขอบเขตพื้นที่ครอบคลุมพื้นที่แฉกส่งน้ำ1แฉกหรือคูน้ำ1สายนะครับผมประกอบไปด้วยหัวหน้ากลุ่ม1คนของสมาชิกผู้ใช้น้ำหรืออาจจะมีผู้ช่วยตามความจำเป็นครับ
แล้วเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนมาลงชื่อนะครับซึ่งแยกตามสายคูและก็ท่อส่งน้ำนะครับและอาจจะมีบันทึกข้อมูลอื่นๆเพิ่มด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ใช้น้ำกี่ไร่แล้วก็สถานที่ติดต่อนะครับผมว่าสถานภาพเป็นผู้มีกรรมสิทธิ์หรือว่าเป็นผู้เช่าครับ
หากพร้อมแล้วก็มาเซ็นกันได้เลยครับ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็ได้ลงชื่อกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะคัดเลือกคณะกรรมการแต่ละตำแหน่งเนี่ยเดี๋ยวพวกเราจะอธิบายถึงรายละเอียดโครงการให้เข้าใจกันอย่างทั่วถึงอีกครั้งนะคะ
การจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำนะครับผมจะเป็นศูนย์รวมของผู้ใช้น้ำในการประสานงานระหว่างผู้ใช้น้ำของชลประทานแล้วก็หน่วยงานอื่นๆครับดำเนินการเพื่อให้สมาชิกผู้ใช้น้ำนะครับผมปฏิบัติตามข้อบังคับของกลุ่มควบคุมการส่งน้ำในคลองส่งน้ำและคูส่งน้ำเพื่อแบ่งปันผู้ใช้น้ำอย่างทั่วถึงแล้วก็เป็นธรรมอีกด้วยครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมยังต้องช่วยกันบำรุงรักษาคูส่งน้ำและคลองชลประทานในคูส่งน้ำเพื่อเป็นการป้องกันการแก้ไขปัญหาการทำเกษตรกรรมการผลิตและการตลาดอีกด้วยครับ
ทุกคนรับทราบตรงกันแล้วใช่ไหมครับถ้างั้นเรามาเลือกคณะกรรมการกันเลยดีกว่าครับ
อันดับแรกนะครับผมอยากจะให้เลือกประธานกลุ่มเลยครับ
เสนอรายชื่อได้เลยนะครับ
เสนอได้เลยค่ะ
ครับผมขอเสนอผู้ใหญ่บ้านครับ
ลุงผู้ใหญ่
ลุงผู้ใหญ่บ้านนะครับ
มีอีกไหมคะ
ใครอยากจะเสนออะไรอีกไหมครับ
โอ้ส่ายหัวกันแบบนี้แสดงว่าตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มก็จะตกเป็นของผู้ใหญ่บ้านโดยปริยายเลยนะคะ
งั้นเดี๋ยวขอเชิญผู้ใหญ่ออกมาข้างหน้านะครับแล้วก็เสนอรายชื่อสักประมาณ 2-3 รายชื่อนะครับเพื่อเลือกเลขานุการรองประธานแล้วก็เหรัญญิกครับแล้วก็จะมีนายทะเบียนด้วยครับ
เชิญเลยค่ะ
เชิญครับ
ครับ
ผมขอเลือกลุงชัยเป็นรองประธานครับ
ลุงชัย
นางสมศรี เป็นเลขานุการ
ครับผม
แล้วไอ้อย่างน่าที่มันยิกๆอ่ะ
เฮรัญยิกครับ
นั่นนะ ป้าอ้อยครับ
ป้าอ้อย โอเคครับ
เรียบร้อยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะเชิญนั่งได้เลยค่ะ
และตำแหน่งปฏิคม หัวหน้าเขตส่งน้ำหัวหน้าเขตผู้ใช้น้ำอยากให้ลุงสมคิดเป็นคนเลือกแล้วก็มาเซ็นได้เลยครับ
ได้ครับ
เชิญค่ะ
ให้เลือกได้เลยครับ เลือกได้เลยครับว่าจะเอาใครครับ
ครับผมเรียบร้อยครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยครับ โอเคครับ ครบแล้วนะครับ
งั้นก็ตกลงตำแหน่งตามนี้เลยนะคะ ใครที่ได้รับมอบหมายอะไรก็ขอให้ปฏิบัติตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนะคะ งั้นต่อกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาร่วมกันจัดทำระเบียบข้อบังคับกลุ่มด้านการบำรุงรักษาค่ะ ซึ่งระเบียบนี้ก็จะเป็นระเบียบที่จะให้ทุกคนเนี่ยช่วยการดูแลรักษาคลองส่งน้ำร่วมกันค่ะ ส่วนในเรื่องของการจัดส่งน้ำนะคะ เราก็จะมีการจัดสรรการส่งน้ำไปยังพื้นที่ต่างๆ ของเกษตรกร ในพื้นที่ทุกๆพื้นที่อย่างเท่าเทียมกันค่ะ
เดี๋ยวทางเราจะกำหนดการประชุมนะครับ ผมกำหนดเป็นทุกๆวันที่ 15 ของเดือน เดือนละ 1 ครั้งดีไหมครับ ถ้าทุกคนตกลงยกมือขึ้นหน่อยนะครับ
แล้วถ้ามีไผทำผิดข้อบังคับ จะมีบทลงโทษอย่างใดก่อครับ
ผมกำลังจะพูดอยู่พอดีเลยครับสำหรับคนที่ทำผิดระเบียบข้อบังคับนะครับผมหากมีการเตือนครั้งที่1เนี่ยจะมีการบำเพ็ญประโยชน์คลองส่งน้ำและบำรุงรักษาครับการเตือนครั้งที่2จะถูกงดส่งน้ำครับผมไปยังพื้นที่ภายใน1วันครับผมและการเตือนครั้งที่3ครับผมจะมีการปลดออกจากสมาชิกผู้ใช้น้ำครับ
ถ้าเกิดมีใครอยากคัดค้านหรืออะไรแจ้งได้เลยนะคะ อ่ะ เห็นด้วยนะคะ
โอเคครับ ถ้าไม่มีนะครับ ถือว่าทุกคนรับทราบตรงกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาให้ลงนามนะครับ เริ่มจากประธานกลุ่มก่อนเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ภารกิจเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับจะมีนายทะเบียนเข้ามาที่นี่เพื่อลงนามขึ้นทะเบียนนะครับ
ถ้าเรียบร้อยแล้วก็ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
เดินทางกลับดีๆนะคะ
<laughs> กลับไปพักผ่อนได้นะครับผม <laughs> ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือกันนะครับ
ไปเก็บของ หิวไหมไปหาอะไรกินกัน
พี่ฟองเลี้ยงเหรอครับ
ใช่ครับพี่ฟองเลี้ยงเย้มาผมถือให้ครับพี่ฟอง
เออ
เดี๋ยวผมถือปากกาให้นะครับ ไป
ไปครับ
โอ้โห นี่เงินเดือนฉันหายไปกับพวกเธอทั้งหมดเลยนะเนี่ย
สะพายกระเป๋าอีกแล้วครับพี่ฟอง
สวัสดีครับ ผมเป็นนายทะเบียนที่จะมาทำการลงนามในวันนี้ครับ
เดี๋ยวเชิญลุงสมคิดเซ็นตรงนี้ได้เลยครับ ขอบคุณครับ
ถือว่าเป็นการจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำอย่างเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ
ส่วนในเรื่องของการส่งน้ำและบำรุงรักษาเนี่ยทางทีมของเราขอไปจัดทำแผนให้เหมาะสมกับพื้นที่ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทุกคนได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่มากันนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ถ้าชอบละครดีๆ ที่ให้ทั้งความรู้และให้ความสนุกแบบนี้ติดตามปักหมุดจุดเกษตรนะคะ เราจะเจอกันทุกวันจันทร์และวันอังคาร 15:20 น.โดยประมาณค่ะ ทางอมรินทร์ 34 HD วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ปุ๊กพร้อมด้วยทีมงานอาทิตย์ครีเอชั่นลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
Amarin Tiwi.